ครับ สำหรับมื้อนี้ก็เมนูนะครับ เมนูแกงปลากระป๋องนะครับ ใส่เส้นนะครับผม <coughs> แกงปลากระป๋องใส่เส้นนะครับ นี่ครับผม แกงปลากระป๋องใส่เส้นนะครับ นะครับ แกงปลากระป๋องใส่เส้นเนี่ยนะครับผม ครับ เฮาก็สิเทใส่นะครับ หม้อเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ ปลากระป๋องนะครับ แกงปลากระป๋องใส่เส้นนะครับผม ก็สิประมาณนี้นะครับ พี่น้อง เฮ็ดไปกินอยู่ที่ทำงานนะครับ <coughs> สำหรับเช้านี้นะครับผม ก็สิมีส่ำนี้นะครับ ครับ ฝากติดตามให้ด้วยครับผม ติดตาม